มาคอสและเกรกครับ
ธีม Luxury ของพวกเรานะครับ เราจะทำ twin ที่มี connection
คอนเซปต์แรกนะครับจะเป็น Luxury มีเวลา 30 วินาที จับเวลาครับ
One, two, three. One, two, three.
วางแผนการทำงานก็ มาร์คัส lead นะครับวันนี้ แล้วผมก็ support เขา เขาต้องการอะไรเขาจะบอกผม ผมก็จะทำอย่างนั้น
Yeah, actually we plan and we agree like, okay, Greg will be in front of me because I'm taller than him, so I can see, like how you are positioned. I can try to hide myself.
คอนเซปต์ต่อไปจะเป็นคาวาอี้ครับ
อันที่สองก็แบลอันเนี้ยไม่มีแผนเลย ก็เอาหน้ามาติดกันสองคนแล้วก็ยิ้มอย่างเงี้ย แค่นี้ก็แบลแล้วครับ
3 2 1 หมดเวลาครับ คอนเซปต์สุดท้ายครับ Avant-garde
One, two, three.
จริงๆแอบยาก
ยากยากด้วยเวลา ถ้าเป็นเราก็ยาก
ใช่ ไม่ออกไหมเราบางทีก็นั่ง
พูดกันแบบแฟร์
เกรกมาร์คัสเนี่ยจริงๆ อย่างที่บอกนะ เรามีความคาดหวังที่จะเห็นอะไรที่แบบว้าวอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเป็น King of Master Class แต่ในความเป็นจริงกลับกลายเป็นว่าไม่ได้เห็นขนาดนั้น
คู่ต่อไปชมพูและมินนี่ครับ
คือเราตีความว่าเราเป็นพี่น้องคู่แฝดกัน คือปกติหนูเป็นพี่มินนี่อยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยมินนี่เขาสูงกว่า เราก็เลยบอกมินนี่ว่า เออ งั้นมินนี่วันเนี้ยมินนี่เป็นพี่ต้องปกป้องฉันนะอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งสองคนเข้ามาปุ๊บรู้เลยต้องทำท่าอะไรท่าอะไรท่าอะไร คือดูก็รู้เลยว่าพรุ่งนี้มีเวลาซ้อม
คอนเซปต์ต่อไปคาวาอี้นะครับ จับเวลาครับ
คาวาอี้ถามว่าเข้าทางไหมเข้ากับหน้ามั้ง แต่จริง ๆ ด้วยลักษณะนิสัยมินนี่แล้วไม่ใช่คนที่คาวาอี้เลย เราก็เลยคุยกับพี่ชมพู พี่ชมพูก็แบบงั้นตามพี่มา
หนูบอกมินนี่ว่ามินนี่เหมือนเราไปเที่ยวสวนสนุกแล้วแบบเรา happy มีความสุขมาก
คิดว่าค่อนข้างแบบง่ายไปหน่อยอะครับ ดูไม่ใช่ว่า cheap นะ แต่ดู basic เหมือนพวกแบบดาราญี่ปุ่นยิ้มกันเนี้ยแบ๊วๆ you know
คอนเซปต์สุดท้ายครับ Avant-garde
พี่ชมพูหันมา ขอเวอร์ๆได้ไหมมินนี่ก็เลยกอดพี่ชมพูไว้แล้วบอกว่าทิ้งตัวลงไปเลยอะพี่ชมพูก็ทิ้งจริง ๆ จ้า เราก็เลยพยายามเอาคางไปชิดกับเขา แต่พี่ชมพูหน้าแดงไวมาก เลือดลงหัว ไม่หายใจอะไรทั้งสิ้น สงสารเนาะลงไปแล้วก็ขึ้นไม่ได้มันเขาก็ค้างอยู่อย่างนั้นอะ
หงายไปเลยจ้ะ ปล่อยทุกอย่างไปตามความรู้สึก
เฮ้ย เออว่ะ ดีนะคู่เนี้ยแล้ว flow ด้วยทำได้ดีครับ ในมุมมองเราจริงทำได้ดีนะ
3 2 1 หมดเวลาครับ คู่ต่อไปครับมอนตราและอีฟครับ
คู่นี้ก็เป็นคู่ป้ามหาปลัยคู่แก่ที่สุดในรายการค่ะ คู่แซ่บ
คอนเซปต์ Luxury นะครับ 30 วินาที จับเวลาครับ
หนึ่ง สอง สาม
เออว่ะก็ทำออกมาได้ไม่แย่เลย ผ่านว่ะ ด้วยหน้าเขาทั้งคู่อ่ะแบบ pose นิ่งๆเฉยๆอ่ะเขาเหมาะอยู่แล้ว
คือช่วยกันคิดว่าแบบ luxury มันต้องออกมาเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็เป็นแฝดต้องมีอะไรที่เชื่อมต่อกัน
เราช่วยกันคิดท่านี้เหมือนแบบนี่บอกว่าเฮ้ยงั้นแบบคล้องแขนกันไหมมันจะได้ดูแบบเออเราแบบเรา sync กันอะไร
ต่อไปคาวาอิเดส
จับเวลาครับ
หนึ่งสองสามไปเรื่อยๆหนึ่งสองสาม
หัวเราะเก่ง <laughs> น้องหัวเราะพี่หัวเราะตามจ้า ไปเลยจ้า
มนุษย์วัยทองไง มนุษย์วัยทองมันทำท่าคาวาอี้ไม่เป็นไงเฮ้ยมันทำท่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไง มันก็ใช้ความสดใสเข้าสู้ ใช่ มันก็ต้องหัวเราะสดใสแบบ
หัวเราะไปแรงมากหัวเราะอะไรก็ไม่รู้
เรายิ่งไม่คิดเลยว่าสองคนนี้จะแบบ represent ออกมายังไงกับคาวาอี้อะไรเงี้ยปรากฏว่าไม่เลยปล่อย chill ปล่อยเซอร์แบบยิ้มหัวเราะออกมากลายเป็นคู่ที่น่ารักออกมาเป็นธรรมชาติที่สุด
คอนเซปต์สุดท้ายนะครับ
พร้อมค่ะ
พออวองการ์ดปุ๊บเขาหันหน้าเข้าหากัน นี่ก็เลยคิดไม่ไม่ไม่อย่าทำอย่าทำอย่าทำอ่ะสรุป
ไม่รู้ไง ไม่เห็นไง ไม่รู้เออเอ้ยทำท่าเดียวกันก็ โอเค ไม่เป็นไร
เหมือนท่า pose อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเป็นท่า basic basic เหมือนกับไม่ได้เวอร์วังเหมือนที่เราทำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเขาอาจจะคิดธีมมาแบบนี้
ใช่คิดมาแล้วค่ะ มีอยู่ในหัว
คู่สุดท้ายครับ แคนดี้และโซโซ่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เชื่อเลยว่าเป็นแฝดกันจริงๆ เหมือนมาก น่ากลัวมากเลยค่ะ
จริงกลัวแฝดอะเหมือนหนังเรื่องแฝดอะตรงกันนะ
อันแรก Luxury นะฮะ
กัดปากตาลอย
คือไม่ต้องทำท่าอะไรเยอะ นิ่งๆเท่ๆโก้ๆไปเลย ดูแพงไปเลย ใช้แค่แบบ attitude ที่หน้าแบบเฉยๆไปเลย
เข้ามาเนี่ยผมเหมือนดูหนังผีเลยครับ จริงๆ เข้าใจว่าเป็น high fashion นะ แต่กับ makeup กับผมที่เขาได้มาคือดูแบบดูน่ากลัวมากอะพี่
ไม่นะคะ มันคือแฟชั่นอะโอ้
ดีส่งพลังมา Luxury ที่คอด้วย
ท่าที่มั่นใจที่สุดคือท่าแอนโหนกค่ะ คิดว่าท่านี้แหละ high fashion และ luxury สุดๆ
หนึ่งสองสามปึกทั้งสองคนพี่ผมกลัวเลย ถ้าหลังเทปเนี่ยออกผมว่าต้องมีคนจ้างเขาไปเล่นหนังผีแน่เลยครับ
มาเฮ้ย
คอนเซ็ปต์ที่ 2 นะครับ
ลงนะ
จับเวลาครับ
น่ารักเชียไม่ได้น่าไม่ได้
เราสองคนเป็นสาวที่แบบ strong ทั้งคู่อะให้มันน่ารักอะมันก็ได้อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะคาวาอิตามที่เขาชอบหรือเปล่า ก็แบบจิ้มแก้ม เอ๊ะปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย
พร้อมแล้วนะ เอาวงกอดนะฮะ
ฟังนะหนึ่งสองสาม
จับเวลาครับ
หนึ่งสองสาม
คือเราโดยส่วนตัวเราไม่ชอบการทำงานแบบนี้คือ
คิดไม่เยอะ
ใช่เรารู้สึกว่า ความคาดหวังเราอยากเห็นความครีเอทีฟ Mood and tone โดยรวมนิ่งไป นิ่งแบบ
นิ่ง
แคนที่ซอโซ่เนี่ยจริงๆแล้ว ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เสียดายเพราะว่าคิดเยอะไปหน่อย แต่จริงแล้วอ่ะควรจะมีมากกว่านี้นิดนึง
ก่อนที่เราจะมาประกาศผลนะครับ เรามาฟังคอมเมนต์จากกรรมการเลยดีกว่าครับ ออกแบบครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
สิ่งที่ได้เห็นก็คือ การเตรียมทุกอย่างมาอย่าง เรียบร้อย คือเห็นบางกลุ่มทำงานเป็นกลุ่มดีมากๆในหลายกลุ่ม บางกลุ่มคือ ผิดธีม ผิดคอนเซ็ปต์ ที่เราต้องการ
และแน่นอนอยู่แล้ววันนี้พวกคุณได้ทำงานกันเป็นคู่นะครับ แต่จะมีผู้ที่ทำดีที่สุดเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น และผู้ที่ทำแย่ที่สุดแค่คนเดียวเช่นกันครับ และนี่คือภาพของคู่ที่ทำดีที่สุดครับ
ก็ดีใจ ดีใจก่อนเลย แล้วก็กระโดดกอดมนมินนี่ก็มากอดด้วยก็แบบเฮ้ยดีใจดีใจแบบอย่างน้อยก็แบบ หนึ่งในทีมเราอะ
ใครได้เราก็ดีใจ เพราะเราเป็นทีมเดียวกัน
คนที่ทำดีที่สุดในวันนี้ คือใครครับ
คนที่ชนะ Master Class ในวันนี้ คือ ยินดีด้วยค่ะมนตรา
วันนี้คุณมนมาค่ะ มาเต็มๆเลยชนะ
ก็วันนี้ที่ชนะก็อาจจะเป็นเพราะเสียงหัวเราะของมนตราก็ได้นะแบบ <laughs> กรรมการอาจจะชอบตรงนั้น หรือเปล่านะ
และผู้ที่ทำ master class ได้แย่ที่สุดในวันนี้ คือใครครับ
ซอโซ่ค่ะ
กลัวแค่ว่ากฎที่จะได้เข้ามาว่าแบบสิทธิ์ของคนแพ้จะเป็นยังไงคนชนะจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเข้าห้องดำก็ได้
ไหนๆวันนี้เราก็เป็นแฝดกันแล้วเนาะโซ่ เดี๋ยวเราไปทำบุญด้วยกัน จะได้รอดทั้งคู่นะจ๊ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ mentor โทนี่นะครับ และคุณออกแบบครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
Master Class ในวันนี้จบลงไปแล้ว แต่แคมเปญยังรอพวกคุณอยู่ครับ ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ